อุ้ย
คิดว่าวิธีของมึงจะ work เหรอ
มันคือหนังผีจริงๆอ่ะ
มันต้องสนุกมากแน่เลยอะ
จริงๆ มันเป็นแนวใหม่เลยสวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติ่งอยู่กับพวกเราในรายการมื้อนี้รีแอค
สวัสดีครับเปแชร์ครับ
อิงฟ้าค่ะ
วิวจ้า
ปีใหม่จ้า
อ่ะวันนี้นะจ๊ะเรามากับ Official Trailer
ตัวใหม่
ตัวใหม่คือแบบเรื่องนี้คือ
ต้อง
เป็นการ comeback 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 comeback
โพลกา
ของโอ้ยโพกาบอก
โพกา
โพกาเป็นครั้งทำไปของโพกาก็คือเตนิวนั่นเอง
ใช่
คือเรื่องว่า
บ้านหลอน On Sale นะคะหนังผีหรือเปล่า
ไม่น่าจะเป็นผีตลกอะมึง
ก็น่าจะ
คือตื่นมาตอนเช้าคือตกใจมาก
ทำไม
เห็นเยมลงประกาศขายบ้านสองจุด
อ๋อก็เลยตกใจ อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัว Official เนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันจะตลกไหมไปดูดีกว่า
คนไทยจำนวนมาก เชื่อว่าอสังหาที่ขายไม่ออกนั้น
อ๋อ มีผีสิงเฮ้ย